สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมลอง Official นะครับผมวันนี้ก็จะมานะครับผมอ่าจัดอันดับนะครับผม top สิบ นะครับ LW และ LM นะครับที่ท็อปเซิร์ฟนิยมมากที่สุดนะครับผมก็คลิปเนี้ยก็คือข้อมูลเนี่ยคือเราเตรียมก่อนที่ rank มันจะรีนะครับผมตอนนี้ rank รีแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็รออีกทีนู่นแหละ ประมาณนู่นแหละกว่าจะสิ้นไอเขาเรียกอะไรภารกิจหรือว่ากิจกรรมนะครับผมก็ประมาณเดือนหนึ่งนะครับของมัน rank อ่ะมันจะตัดเดือนต่อเดือนนะครับ อันนี้ก็เก็บข้อมูลก่อนที่เขาจะตัด rank นะหรือว่าจะรี rank นะครับผมก็ได้มาดังนี้นะก็ตัวรุกฝั่งซ้ายนะครับผมหรือ LM หรือ LW นะครับกองหน้าฝั่งซ้ายนะที่ดีที่สุดที่ท็อปเซิร์ฟนิยมนะครับก็จะนับแบบนี้นะก็คือจะเป็นถ้าการ์ดตัวเดียวกันเนี่ยก็คือจะนับเป็นหนึ่งนะครับการ์ดร่างไหนก็ช่างนะนับอย่างอย่างเช่นอย่างเงี้ยซาร่าเนี่ยก็สามการ์ดเนี่ยก็นับเป็นคนเล่นสามคนนะครับผมมันจะได้ไม่สับสนนะครับผมโอเคทำความเข้าใจกันแล้วมามาดูกันโอเคครับ top สิบนะครับ LW และ LM นะครับกองหน้าฝั่งซ้ายหรือปีกซ้ายที่ท็อปเซิร์ฟนิยมมากที่สุดนะครับประจำวันที่ สิบสองนะครับเดือนสามปีสองพันยี่สิบสามนะข้อมูลนี้คือเก็บก่อนที่จะตัด rank นะครับผมหรือว่ารี rank นะอันนี้ก็จะมาประมาณนี้นะครับผมอันดับที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นเอ็มบัปเป้นะครับเอ็มบัปเป้นี่ก็มีหลายร่างอยู่เหมือนกันนะครับผมคนนิยมอยู่ที่ สามสิบ คนนะครับผมอันดับที่สองนะจะเป็นลาฟาเอลเรอัลนะครับผมเรอัลจะคนนิยมอยู่ที่ ยี่สิบหก คนนะครับผมตามด้วยอองลีนะครับคนนิยมอยู่ที่ ยี่สิบห้า คนนะครับผมห่างกันนิดเดียวนะอันดับหนึ่งอันดับสามอันดับสองกับอันดับสามเนี่ยก็คือสลับกันได้นะส่วนอันดับที่สี่จะเป็นวินิซิอุสนะครับผมวินิซิอุสจะอยู่ในเกณฑ์ระดับกลางนะยี่สิบเอ็ดคนนะครับผมตามด้วยอ่าดีอาร์ตนะครับผมดีอาร์ตนะครับคนจะนิยมอยู่ที่ สิบสี่ คน up นะครับตามด้วยกิโนรานะกิโนรานี่คืออ่าตอนตัดเกรดร่างใหม่เพิ่งมานะครับแต่ก็เริ่มมีคนนิยมละส่วนอ่าร่างที่เขาใช้จะเป็น เอส ที นะครับผมกิโนรานี่คนใช้อยู่ที่ สิบสอง คนนะครับผมตามด้วยซอนฮึงมินนะเท่ากันนะสิบสอง คน up เหมือนกันแต่ผมมองว่าอ่าซอนนะร่างมันเยอะนะครับแต่กิโนรามันมีแค่ร่างเดียวตอนนั้นนะแต่คนนิยมนะครับผมแต่จะมีร่าง อาร์ แอล เอ็ม แต่ว่าอันนั้นไม่ค่อยเท่าไหร่นะคนนิยมไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ว่าจะนิยมส่วนใหญ่จะเป็นร่าง เอส ที แล้วจับมายืนตำแหน่ง LW นะครับตามด้วยอันดับที่แปดนะครับผมจะเป็น เนตเวดนะครับอันดับที่เก้านะครับจะเป็นอีซักนะครับผมอีซักแปลกมากนะตอนแรกผมก็อ่ะไม่ได้หาข้อมูลเลยมากหรอกแต่ว่ามีชื่อเขาที่ว่าคนลากมาเล่นนะก็ติ๊กไว้นะแต่ไปไปมาคนเล่นเยอะพอควรนะครับผมคนเล่นอยู่ที่หกคน up นะครับตามด้วยเนย์มาร์เล่นอยู่ที่ห้าคน up นะครับผม ต่ำกว่านี้ก็จะจะเฉลี่ยต่ำกว่า ห้า นะ ก็คือเฉลี่ยกันไปนะครับผม ส่วนอาเนมานี่จะอยู่ ห้า คน up นะ ตามด้วยอีซักอีซักหกหกคน up เลยนะ ถือว่าเยอะกว่าเนมาด้วยนะ มีร่างเดียวด้วย ซึ่งแปลกมากนะ อ่าที่จะเอา เอส ที มาเล่นโดยตรงนะอีซัก แต่ผมไม่รู้นะ ผมไม่เคยเล่นร่างเขาเมื่อไหร่ว่าอัพเม็ดเม็ดส้มแล้วจะมีตำแหน่งเสริมเป็น แอล ดับเบิลยู หรือเปล่านะครับผมถ้ามีก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ ส่วนอ่า เอส ที ที่คนนิยมมานะ ก็จะเป็นอ่า กิโนรานะครับอีกตัวหนึ่งนะที่เห็นเด่นๆนะกิโนราอีกตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็ซอนนะครับผมซอน เอส ที นะเก้าสิบสองนะ ก็จะมี สอง ตัวนี้ที่เด่นๆนะจับมานะครับ ที่ติด top อ่าสิบนะ ต่อไปนะครับผมมาดูกันนะครับผมว่าตัวอะไรมั่งที่ท็อปเซิร์ฟนิยมมากที่สุดใน สองร้อยห้าสิบ top นะครับ โอเคครับ มาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ Triple S นะครับ ก็จะเป็นคนนิยมมากที่สุดนะครับผมตามด้วย Double S นะจะเป็นนิยมมากนะ ตามด้วย S นะครับ นิยมปานกลางนะครับ A นะครับค่อนข้างน้อยตามด้วย B คนใช้น้อยและตามด้วย C คนใช้น้อยที่สุดนะครับ โอเคครับ มาดูกันนะครับว่า top สองร้อยห้าสิบ คนทั้งหมดนะที่เล่นนะมีตัวอะไรบ้างนะครับผมดังนี้นะ โอเคครับ นักเตะที่ท็อปเซิร์ฟนิยมมากที่สุดนะครับผมของ แอล ดับเบิลยู และ แอล เอ็ม นะครับประจำวันที่ สิบสอง เดือน สาม ปี สองพันยี่สิบสี่ นะทั้งหมดนะครับมีดังนี้นะครับผมอ่า Triple S นะจะเป็นอ่า เอ็มบาเป้นะสามสิบอ่าคน up นะครับผมก็คือขาดเลยนะตามมาด้วยอ่า Double S นะก็จะเป็นอองลีและราฟาเอลเลอานะครับมากกว่า ยี่สิบห้า คน up นะอยู่ที่ ยี่สิบหก กับ ยี่สิบห้า นะส่วน S นะก็จะเป็นอ่ามากกว่า ยี่สิบ คนนะก็จะเป็นวินิซิอุสตัวเดียวนะก็จะมีทั้งหมด สาม ร่างนะครับ ตามด้วย A นะครับผมคนนิยมอยู่ที่อ่าค่อนข้างน้อยนะก็คือจะมีทั้งหมดนะตัวนี้ก็จะมากกว่า สิบ นะครับผมก็จะมีเน็ตเวทซอนนะซอนนี่มีถึง ห้า ร่างเลยนะ ตามด้วยกิโนราสองร่างนะร่างใหม่ก็เริ่มนิยมละแต่ยังแพงอยู่ ตามด้วยอ่า ดีอาร์นะมีทั้งหมด สองร่างนะครับผมส่วน B นะคนนิยมน้อยนะครับผมอันนี้ก็จะมากกว่าหนึ่งนะครับขึ้นมานะมากกว่าหนึ่งนะแต่ไม่เกินสิบนะครับผมอยู่ที่อ่าประมาณ ห้าหก คนเฉลี่ยกันไปนะครับผมก็จะมีราดูฟนะครับผมอีซักนะแล้วก็เนมานะครับอ่าคาวาราชิเรียนะครับตามด้วยอ่าแรดฟอร์ดโรนัลดินโญ่นะครับผมแล้วก็ลิวันโดนะครับส่วน C นะก็จะเป็นอ่านิยมนะครับมากกว่าหนึ่งนะแต่ไม่เกินห้านะอยู่ประมาณนี้นะก็จะมีคริสเตียโนโรนัลโดนะครับบานนะครับแล้วก็ ริบารี่ แจ็คกิริตและตามด้วยอัลฟอนโซเดวิสนะครับผม ก็ ทั้งหมดนี้นะ เอส ที นะที่เห็นว่าจับมาเล่นนะ ก็จะเป็นอีซักคริสเตโนนะครับซอนล่าง เอส ที นะครับ แล้วกิโนร่าร่าง เอส ที ลาฟาเอลเลอาเห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะร่าง เอส ที นะน้อยนะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอ่าร่าง แอล ดับเบิลยู กับ แอล เอ็ม นะที่นิยมนะเลอานะครับผม เพราะว่าอ่าร่าง เอส ที ถ้า จับมาเล่นเอ้ยถ้าตีเมตรอ่ะมันไม่มีตำแหน่งเสริมเป็น แอล ดับเบิลยู นะครับ จะเป็น ซี เอฟ นะ ก็ ปีก แอล ดับเบิลยู เนี่ยคือแปลกนะครับผม ส่วนใหญ่คนจะจับ แอล ดับเบิลยู ไปเล่น อาร์ ดับเบิลยู แต่ไม่จับ เอส ที มาเล่นนะครับ แต่ ตรงกันข้ามนะครับผม แอล ดับเบิลยู เนี่ย คนจะจับ เอส ที มาเล่นเยอะมาก เช่น อ่าคริสเตียโนโรนัลโด อ่า อีซักนะครับผม กิโนรา เอส ที นะ ร่าง เอส ที นะ เอ็มบัปเป้ร่าง เอส ที นะครับผม วินิซิอุสร่าง เอส ที นะ ก็จะโยกมันมานี้ แต่ว่า อย่างว่าแหละ เพราะตำแหน่งเขามันเป็นตำแหน่งพ่วงนะ แอล ดับเบิลยู กับ เอส ที นะ เพราะว่านักเตะที่ขาดแคลนประจำอ่า ประจำอ่า เอฟ ซี Mobile นะ ตำแหน่งที่ขาดแคลนจะเป็นตำแหน่ง อ่า อาร์ ดับเบิลยู นะครับผม ก็เลยจะเอา แอล ดับเบิลยู ไปเล่น อาร์ ดับเบิลยู เยอะ ส่วนใหญ่จะเห็นเป็นทางอย่างนี้เยอะนะ ดัดแปลงนะ ผู้เล่นที่ชอบดัดแปลงนะ ก็จะเป็น แอล ดับเบิลยู ไปเล่น อาร์ ดับเบิลยู แต่จะเอา อาร์ ดับเบิลยู มาเล่น แอล ดับเบิลยู น้อยไม่เห็น ไม่เห็นเลย ส่วนน้อยมากนะ แทบจะไม่เห็นเลยนะ หลักๆจะเป็น เอส ที แล้วโยกลงมา แอล ดับเบิลยู นะครับผม โอเคครับ ก็จบลงแล้วนะสำหรับอ่า แอล ดับเบิลยู และ แอล เอ็ม ที่ท็อปเซิร์ฟนิยมมากที่สุดนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ เดี๋ยวมีคลิปหน้าอ่าอะไรมาดูกันตำแหน่งอะไรนะ ที่ยังขาดอยู่ก็จะเป็น แอล บี กับ อาร์ บี นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาทำให้นะครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยเพื่อจะให้คลิปมันเด้งขึ้นฟีดนะครับ ขอบคุณครับ